เธอเป็นห่วงฉันไหม
ห่วงสิคะ ถ้าไม่ห่วงหนูจะออกมาหาคุณเหรอ โชคดีนะคะที่หนูกับโยมาที่นี่พอดี
แล้วเธอบอกโยหรือเปล่าว่าฉันอยู่ที่นี่
ไม่ได้บอกค่ะ ก็คุณบอกว่าไม่ให้บอก
ฉันไว้ใจคุณไม่ผิดเลยนะ
แต่หนูอยากให้คุณกลับไปหาโยนะคะ โยเขาเครียดมาก ตั้งแต่เขารู้ว่าคุณหายไป
ไม่ ฉันเอาชีวิตของฉันไปผูกไว้กับสองพ่อลูกนั้นนานเกินไปละ จนกระทั่ง ฉันลืมไปแล้วว่าชีวิตจริงๆของฉันมันเป็นยังไงอะ จนเธอเดินเข้ามา
แต่ตอนนี้คุณ
อย่าเพิ่งพูดเรื่องคนอื่นเลยได้ไหม คืนนี้เธออยู่กับฉันนะ นี่เธอพาฉันมาที่โรงแรมนี้อีกแล้วเหรอ
คุณก็ พาหนูดื่มหนักอีกแล้วนะคะ
แล้วเธอไม่ชอบเหรอ
ชอบสิคะได้อยู่กับคุณ ให้ทำอะไรหนูก็ชอบหมดแหละค่ะ
งั้นเธอก็อยู่กับฉันสิ
แต่ว่า
เธอลังเลอะไรอีกอ่ะ
ลูกกับสามีคุณนะคะ
ฉันไม่สนใจพวกเขาอีกต่อไปแล้วล่ะ ฉันเคยหลอกตัวเองมานานพอแล้ว ว่าพวกเขาต้องการฉัน แต่จริงๆแล้ว พวกเขาต้องการแค่แม่ ต้องการแค่เมีย ผู้หญิงที่ไหนก็ทำแทนได้ ตัวตนและหัวใจของฉันมันไม่ได้สำคัญสำหรับพวกเขาเลยสักนิด ไม่เหมือนเวลาที่ฉันอยู่กับเธอ ฉันรู้สึกได้ ว่าเธอต้องการฉันที่เป็นฉันจริงๆ
แต่เรากำลังทำในสิ่งที่ผิด
แล้วอะไรคือสิ่งที่ถูก หนีไปกับฉันนะ ไม่ต้องแบกอะไรเอาไว้อีกแล้ว ความสุขอยู่ตรงหน้าเราแล้ว อย่ายอมให้อะไรมัน มาเป็นตัวถ่วง
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น แค่มือที่สาน